เราจะประกอบ ชุดซ่อม ของแม่ปั๊มคลัตช์ ตัวบนตัวล่าง ก็มาเป็นที่เรียบร้อย เราจะได้ทำการประกอบเข้ากับตัวแม่ปั๊ม ชุดซ่อมลูกยาง ระบบคลัตช์ ตัวบนตัวล่างชุดจะเป็นตัวบน เข้า เป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้จะได้ทำการติดตั้งในตัวรถ ยังเหลือที่ตัวบน ชุดซ่อมตัวบน ครับฝาก FC ทุกท่านติดตามทุกจุดทุกขั้นตอนที่เราประกอบ ครับผม